ปล่อยพร้อม
ปล่อยมันโลด
วันนี้วันพระวันปล่อยสัตว์ สัตว์กับสัตว์เลยข้ามเสน่ห์วันนี้
เดี๋ยวข้ามเนาะ
ของ
ว่าปล่อยตามที่นอนเนี่ยจะคิดได้
เดี๋ยวบอกได้มันแล่นลบขึ้นไหนแก้ว ฮะ
พยายามมันแล้วเลยแต่มันสิไปเนาะปล่อยมันแล้ว
เอาไปไกลๆไปไกล
พี่พี่มาปล่อยลงให้นะ
แล้วแต่มันสิไปเนาะมันสิไปเท่าไหร่ก็อย่ามันแหละปล่อยมันแล้ว
มันสิน มีไส้ไถ่ตัวเป็นนายแบบ
ๆมันไม่เหย้าหรอไอ้แก้ว
ถ่ายเอาแต่งูหั่นแหละ
ถ่ายแต่งูเหรอ
อืม
คนกระถ่ายเนาะเขาไปเบิ่งเขา
ถ่ายทางคน
เอ้าเขาบ่อยากเบิ่งคนเขาเอาเขาเขาบ่อยากเบิ่งงูเขาอยากเบิ่งคนเนาะ
ไหว โอ้โหคนที่สั่งอยู่นี่
อ่า
เห็นกันอยู่คู่มือยังอยากบ่นอยู่เลย
เอาเผื่อไม่ค่อยอยากเบิ่งเนาะ แล้วสรุปเหมือนหอยแก้ว
เอาตากล้องมองคนนี้
มาสั่ง
เอามาถ่ายเอาบาดนี่
ฮะ
ถ่ายไหมเจ้าปล่อยไหม
ปล่อยไว้เลย
เจ้าจับปล่อย
บ่จับกระหอกเลยม่วงไข่เอาหรอก
เออรอดรอดรู้สึกแล่นมาทางใดนี่
จังอ่ะมันเด้อนี่
เดี๋ยว
อืม
อ๋อ เอ้ย
ตัวอย่างอยู่ไหวทิ้งเสือหอย
อืม
ปล่อยปล่อยเลยปล่อย
มันคือลายๆฮะ
ว่าเขาอยู่บ้านทั้งพี่
ไปเลยปล่อยไปเลย
ทิ้งเสือหรือ
โอ้โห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 
ทิ้งเสือหรือ
มันก็ดีใจแห้งขนาดเนาะมันได้ไปแล้ว
ว่าเฮ้ย
วันนี้วันพระพ่อใหญ่แค่วปล่อยงู
เอาอยู่ไผ หน้าลูกพี่ อืม
ฮะ เอา
ตากล้องนะ
เอาจบข่าวซะ